ดาวราหูย้าย ทำนายดวงชะตา สิบสอง ราศี ในทางโหราศาสตร์นั้นมีคำกลอนกล่าวไว้ว่า มัวเมาทายราหู โดยดาวราหูถือเป็นดาวบาปเคราะห์ ส่วนมากจะให้ผลเสียกับดวงชะตา ตามตำนานโหราศาสตร์กล่าวไว้เกี่ยวข้องกับดาวราหูว่า ดาวราหูถูกสร้างจากผีโขมด สิบสอง ตน จึงทำให้ดาวราหูมีกำลังเท่ากับ สิบสอง และมีตัวแทนตัวเลขคือเลขแปด โดยดาวราหูถือเป็นดาวธาตุลม หมายถึงเงา ไม่มีรูปร่างตายตัว มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ไม่มีตัวตนและจับต้องไม่ได้ ในทางที่ดี ดาวราหูแสดงถึงการมีไหวพริบ เป็นคนฉลาดแกมโกง มีเล่ห์เหลี่ยม รู้จักทันคน มีปฏิภาณ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี ชอบการแข่งขัน มีความกล้าได้ กล้าเสีย สามารถปรับตัวได้เข้ากับทุกสถานการณ์และสภาพแวดล้อม ในแง่เสียหมายถึง ความลุ่มหลงมัวเมา การกลับกอก เชื่อถือไม่ได้ ชอบสร้างภาพ หลงตัวเอง โอ้อวด ชอบเอาชนะ ขาดสติ การกระทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ไม่มีคุณธรรม ในแง่ของอาชีพอาจหมายถึงอาชีพในวงการบันเทิง ธุรกิจสีเทา ผับ บาร์ บ่อนการพนัน อาชีพสีเทารวมไปถึงงานออนไลน์ งานต่างประเทศ งานที่ไม่มีชิ้นงานจริง เป็นเช่นดั่งเงา เช่นเดียวกับดาวราหู โดยดาวราหูจะใช้เวลาโคจรในแต่ละราศีเป็นระยะเวลาประมาณ หนึ่ง ปีครึ่ง โดยตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีครึ่ง ดาวราหูจะย้ายจากตำแหน่งราศีเมษไปยังตำแหน่งราศีมีน ซึ่งถือเป็นตำแหน่งวินาศของดวงโลกและดวงเมืองประเทศไทย ราศีมีนเป็นราศีของดาวพฤหัสบดี ซึ่งหมายถึงคุณงามความดี กฎหมาย การแพทย์ ดังนั้นเมื่อดาวราหูย้ายเข้าไป จึงถูกอิทธิพลความดีของดาวพฤหัสบดีเข้าไปด้วย ดังนั้นคนที่ทำบาปหรือทำผิดกฎหมาย สิ่งมัวเมาต่างๆ ยาเสพติดการพนันต่างๆ จะทำความผิดได้ยากมากขึ้น ดวงโลกและดวงประเทศไทยโดยเฉพาะในเรื่องของการศึกษาศาสนาสาธารณสุขต่างๆ จะดีขึ้น เพราะหลุดพ้นจากดาวราหูในตำแหน่งราศีเมษ สำหรับคนทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีจะได้รับผลกระทบอย่างไรจากการที่ดาวราหูย้ายในครั้งนี้ ติดตามกันได้ในคลิปนี้ ดาวราหูย้าย ทำนายดวงชะตาชาวราศีกันย์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม หรือผู้ที่มีลัคนาราศีกันย์ ดาวราหูสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์คือตัวแทนภพอริ หมายถึงปัญหาอุปสรรคศัตรู อีกทั้งดาวราหูยังเป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคนลัคนาราศีกันย์ ในช่วงก่อนที่ดาวราหูจะย้ายในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ดาวราหูโคจรในตำแหน่งราศีเมษ ถือเป็นตำแหน่งมรณะกับดวงชะตาคนลัคนาราศีกันย์ ดาวอริศัตรูเข้ามุมมรณะ ส่งผลในแง่ดีคือศัตรูที่มุ่งปองร้ายจะแพ้ภัยตัวเอง ไม่สามารถทำอะไรคนลัคนาราศีกันย์ได้ อีกทั้งยังทำให้คนลัคนาราศีกันย์ได้โชคลาภจากของเก่า มรดกพินัยกรรม สิ่งที่เสียหายกลับมาให้คุณ หรือได้รับผลตอบแทนในลักษณะที่เป็นทุกขลาภ คือต้องสูญเสียก่อนจึงได้ลาภผลกลับมา หรือหากได้รับโอกาสมาแล้วก็ต้องมีความทุกข์ต่อจากการที่ไปจัดการกับโอกาสที่ได้มา อย่างไรก็ตามในช่วงหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาคนลัคนาราศีกันย์คงมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ ที่ไม่ค่อยแข็งแรง อาจมีการล้มป่วยบ่อย หรือบางคนประสบปัญหาอุปสรรคต่างๆในการทำสิ่งต่างๆมาก ต่อมาเมื่อดาวราหูย้ายในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปจนถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวราหูจะย้ายมาเล็งดวงชะตาในตำแหน่งราศีมีน ซึ่งถือเป็นตำแหน่งปัตตนิหมายถึงคู่รักหุ้นส่วนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในชีวิตของคนลัคนาราศีกันย์ ราหูเล็งรักในภพปัตตนิถือเป็นตำแหน่งดวงพินทุบาท คือดวงแตก ตามคำกรทางโหราศาสตร์กล่าวไว้ว่า เสาเพ่งเล็งรักแล้วอสุรา ภูมิเมนอัสดาว่าไว้ จันเป็นสิบเอ็ดแก่ราหูเล่า อาภัพอัปภาคให้ โทษแท้ประเหินหิน ทำให้ดาวราหูที่ย้ายในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นับไปอีกหนึ่งปีครึ่ง ย้ายไปอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ให้คุณกับดวงชะตาคนลัคนาราศีกันย์ โดยเฉพาะในเรื่องของความรัก คู่รัก หุ้นส่วน ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในชีวิต โดยคนโสดอาจจะอาภัพเรื่องคู่ครอง ในช่วงที่ดาวราหูเล็งดวงชะตา คนลัคนาราศีกันย์ต้องระวังเจอกับคนที่ไม่ดี ไม่จริงใจ เข้ามาหลอกลวง โดยใช้ความสัมพันธ์ ทำให้สูญเสียสิ่งที่มีค่าในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง เสียเงิน เสียเวลา หรืออย่างอื่น ดังนั้นในช่วงหนึ่งปีครึ่งที่ดาวราหูย้ายมาเล็งลัคนา จึงต้องเป็นช่วงที่คนลัคนาราศีกันย์ต้องมีสติและเลือกคบคน อย่าไว้วางใจหลงคนรักที่เข้ามาจีบง่ายๆ ต้องรู้จักเลือกคบคนและเลือกดูใจกันไปนานๆ หรือหากมีคนเข้ามาจีบก็มักเป็นพวกที่มีตำหนิเป็นม่าย ทำอาชีพสีเทาหรือเป็นชาวต่างชาติต่างศาสนา ซึ่งมีความคิดความเชื่อที่แตกต่างกัน ส่วนคู่รักที่เพิ่งคบกันใหม่ๆ หากเพิ่งเริ่มคบกัน ก็จะเป็นช่วงเวลาที่คนลัคนาราศีกันย์เกิดความลุ่มหลงในเรื่องความรักได้ง่าย เป็นช่วงที่คนลัคนาราศีกันย์แพ้ทางคู่รัก หรือกลายเป็นคนคลั่งรัก และมักจะยอมและเอาใจใส่ให้คนรักมากจนเกินไป จนสูญเสียความเป็นตัวตนของคนลัคนาราศีกันย์เอง หรือในบางคู่ความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจมีความคิดเห็นขัดแย้งเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่าย จึงต้องประคับประคองความรักความสัมพันธ์ที่มีอยู่ให้ดี เพราะมีโอกาสเลิกราแยกทางกันอยู่ หรือต้องอยู่ห่างไกลจากคนรัก โดยคู่ที่แต่งงานกันแล้วหรืออยู่ด้วยกันแล้ว ความสัมพันธ์ในเรื่องของชีวิตรักมักเกิดปัญหา หรือคนลัคนาราศีกันเองจะมีเรื่องเดือดร้อนอันมาจากคู่รักคู่ครอง ทำให้ชีวิตรักเกิดความทุกข์ หรือบางคู่มีเหตุให้ต้องแยกกันอยู่ ไม่มีเวลาให้แก่กัน บางคนจะมีปัญหาเรื่องการเงินจากคนรัก หรือมีบุคคลที่สามเข้ามาแทรกแซงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ในด้านธุรกิจ ดาวราหูในตำแหน่งภพปัตตนิหมายถึงหุ้นส่วนการร่วมหุ้นร่วมลงทุน ดาวราหูหมายถึงคู่ศัตรูอุปสรรคปัญหาส่งผลให้การร่วมหุ้นร่วมลงทุนใดๆ ลักษณะที่เป็นหุ้นส่วนจะเกิดปัญหาได้ง่าย ดังนั้นคนลัคนาราศีกันไม่ควรไว้วางใจในหุ้นส่วนของตัวเองมากจนเกินไป ควรจะหมั่นเข้าไปตรวจสอบในเรื่องการเงินและผลประโยชน์ให้ดี เพราะมีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกง หรือคุณอาจจะมีความคิดเห็นในเรื่องธุรกิจที่ไม่ตรงกันกับหุ้นส่วนจนกลายเป็นความขัดแย้ง หากเจรจากันไม่ดีก็อาจจะมีเหตุให้การร่วมหุ้นด้วยกันมีปัญหาแตกแยกตามมา ส่วนคนลัคนาราศีกันที่มีคนมาชักชวนให้ไปร่วมหุ้นร่วมลงทุนใดๆในช่วงหนึ่งปีครึ่งที่ดาวราหูย้ายมาเล็งลัคนา ขอให้คิดพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ เพราะอาจถูกล่อลวงโดยการใช้ผลประโยชน์เข้าล่อ หากมีการตัดสินใจลงทุนใดๆ ต้องมีการตกลงทำสัญญากันให้รอบคอบ เพราะมีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกงได้ง่าย โดยสรุปเมื่อดาวราหูเล็งดวงชะตาคนลัคนาราศีกัน จะทำให้เกิดความอาภัพไม่สมหวังในเรื่องของความรักหุ้นส่วน ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในชีวิต โดยสิ่งที่คนลัคนาราศีกันควรได้กับไม่ได้ หรือหากได้มาแล้วก็ไม่สามารถรักษาไว้ได้นาน ส่วนคำแนะนำวิธีการทำบุญเสริมดวงชะตารับดาวราหูสำหรับชาวลัคนาราศีกันคือ ต้องหมั่นพาคนรัก หุ้นส่วน คนที่มีส่วนได้ส่วนเสียในชีวิต ร่วมกันไปทำบุญบ่อยๆ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับดาวราหู ตัวอย่างเช่น ชวนกันสวดมนต์ ถวายเทียน หลอดไฟ บำรุงค่าไฟให้วัด หรือบำรุงค่าไฟให้สถานที่ที่เป็นสาธารณประโยชน์ต่างๆ การให้แสงสว่างทางปัญญา ตัวอย่างเช่นการให้ทุนการศึกษากับผู้ที่ด้อยโอกาส ทั้งนี้ดาวราหูหมายถึงความลุ่มหลงมัวเมา ดังนั้นหากคนลัคนาราศีกันใช้ชีวิตอย่างมีสติ ก็จะสามารถผ่านพ้นจากเงาของดาวราหูไปได้